รอบนี้ได้มาสามร้อยหกสิบครับผม ส่วนการปรับ bet เพื่อนๆไม่ต้องปรับ bet สูงก็ได้ ปรับแบบต่ำๆก็ได้ไม่ต้องปรับเยอะก็ได้ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเกมผลไม้นะครับผมบนเว็บ lsm เก้าสิบเก้า ดอท คอม นะครับ เว็บนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับ มีเกมให้เล่นมากมายนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเข้ามาลองเล่นเข้ามาเล่นยังไง ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม โอเคฮะ ส่วนผมเข้ามาตัวค่ายเกมแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้อยู่ค่ายเกม Micro Gaming นะครับผมก่อนที่จะเข้ามาตัวค่ายเกมนะครับ เพื่อนๆให้เราเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ใช่ไหมครับผม ให้เราเข้าที่ตัวเกมแล้วก็เลือกค่ายเกมได้เลยนะครับ ก็เกมผลไม้ก็จะอยู่ค่ายนี้เลยนะฮะผม แล้วก็ผมจะเติมเครดิตไปที่ สองพัน บาทนะครับผม วันนี้ทุนผม สองพัน นะ มา แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเลยนะครับผม เกมผลไม้จะอยู่ข้างล่างนิดนึงนะฮะ มันจะชื่อว่าฟุตอะไรแหละ เออนี่ Fruit Blast นะครับผม คลิกเข้าไปครับผม ลักษณะเกม เดี๋ยวนะฮะ ลักษณะเกมก็จะประมาณนี้ครับ มันจะเป็นการแบบว่ากดคล้ายๆเหมือนเกม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันก็จะให้แบบครบ ถ้าครบหกอันก็จะมีคูณห้า ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่ง คูณสอง คูณห้า คูณสิบ แล้วแต่ผลไม้นะครับ เชอร์รี่ มะนาว องุ่น แตงโม แล้วก็สับปะรด ส่วนตรงนี้ผมจะปรับ bet สักประมาณ แปดสิบ เหมือนเดิมแหละ โอเค ปรับปั่นครั้งละ แปดสิบ นะครับผม มาดูกัน มา มาดู มาดูไปพร้อมๆกันนะ ผมก็อธิบายเพื่อนๆก็ไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงเป็นแบบไหน แต่ว่าการเล่นก็ไม่ยาก นี่ฮะ เนี่ย ถ้ามันครบสามอันแล้ว เนี่ยมันก็จะบวกให้มันครบ ให้มันครบประมาณเจ็ด เจ็ด กี่อันวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอัน ใช่ครับ มันก็จะคูณให้ไปครั้งหนึ่ง เจ็ดอันก็คูณ คูณแปดสิบ สอง ถ้าได้มาสองอันก็คูณแปด สองอันแปดสิบ อย่างเงี้ยครับผมประมาณเนี้ย มา มีเชอร์รี่ เราได้เชอร์รี่คูณ ศูนย์จุดห้า คูณแปดสิบ ใช่ไหมครับผม อย่างเงี้ย มันก็จะคูณไป ถ้ามันไม่มีแบบ ถ้ามันไม่มีโนโมแบบให้เรากดแล้ว มันก็จะไปแบบ มันก็จะรวมยอดที่เราเล่นว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยผมได้มาสองร้อย เมื่อกี้กดปั่นแปดสิบบาท โอเค อันนี้ผ่านอ่ะพอดีเลย ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ เพิ่มเลเวล ไม่ใช่ผ่านนะ แล้วเราก็กด play อีกครั้ง เนี่ยมันก็จะให้กดมาต่อๆไปเลยครับผม เล่นไม่ยาก เกมนี้ครับผม ผมแนะนำเลยเล่นง่าย เล่นง่ายแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับผม โอเค เชอร์รี่ครับ คลิกเข้าไป ได้มาแล้วคูณ ศูนย์จุดห้า องุ่นฮะ องุ่น องุ่นคูณสองครับผม ง่ายๆเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะกดเราต้องดูด้วยนะครับผมว่าเราควรที่จะกดตัวไหนก่อน อย่างเช่นถ้าเมื่อกี้เรากดแตงโมก่อนมันจะอาจคาดเคลื่อนก็ได้ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย องุ่นมาอีกแล้วฮะ มันเป็นเกมแบบว่าใช้ความคิดนิดนึง <laughs> นิดนึงครับ เนี่ยโนโมโมไม่มีแล้วมันก็สรุปยอดผลว่าเราได้เท่าไหร่ฮะ รอบนี้ได้มาสามร้อยหกสิบครับผม ส่วนการปรับเบ็ดเพื่อนๆไม่ต้องปรับเบ็ดสูงก็ได้ ปรับแบบต่ำๆก็ได้ไม่ต้องปรับเยอะก็ได้ครับผม มาเรากด เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้โห ได้มา มาสี่ร้อยแล้ว กดปั่นไปแค่ไม่กี่ครั้งเอง ผมว่าพอก่อนดีกว่าเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเข้ามาเล่นเกมตัวนี้ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ